สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมวังสะปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาระการประชุมเป็นการติดตามและพิจารณาความก้าวหน้าของโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงพิจารณาแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบสอง โครงการได้แก่โครงการความร่วมมือไทยสิงคโปร์เรื่องนาฬิกาอะตอมเพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือไทยแคทรินและคิดตามพระราชดำริโครงการความร่วมมือไทย จี เอส Fair ตามพระราชดำริโครงการไทยเดซี่เพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริโครงการความสัมพันธ์ไทยเซิร์นตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือกับสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนเพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริโครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและการประชุม Global Young Scientist Summit ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์โครงการคัดเลือกนักศึกษาทุนพระราชทานไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ โครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริโครงการภาคีวิศวกรรมชีวการแพทย์โครงการวิจัยพหุสัมพันธ์คนกับไก่ระยะที่สองและโครงการความร่วมมือกับจูลิชตามพระราชดำริ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริเป็นมูลนิธิที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาประเทศและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ปัจจุบันมีรูปแบบการดำเนินงานสามด้านได้แก่ด้านการพัฒนากำลังคนด้านการวิจัยและด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต การประชุมครั้งนี้จะเน้นการดำเนินงานด้านการพัฒนากำลังคนและการวิจัยเป็นหลักซึ่งรอบปีที่ผ่านมามูลนิธิร่วมกับหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยชั้นนำของโลกเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมปฏิบัติการวิจัย สำหรับภาพรวมของการดำเนินงานทั้ง สิบสอง โครงการจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพันธมิตรที่ร่วมดำเนินโครงการในประเทศไทยประมาณ สี่สิบ หน่วยงานและในต่างประเทศอีกอย่างน้อย แปด ประเทศมากกว่า สามสิบ โครงการ มีผู้ได้รับการพัฒนาและได้รับประโยชน์แล้วมากกว่า สองพัน คน องคมนตรีมอบรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีและรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมกองทัพอากาศอาคารทองใหญ่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานพิธีมอบรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีและรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโครงการหนึ่งล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยองคมนตรีได้ปาฐกถาพิเศษหัวข้อแสงทองที่ทอสู่ผืนดิน บอกเล่าพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพระราชทานกำเนิดโครงการพระดาบสเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาให้สามารถประกอบสัมมาอาชีวะสร้างตนเองช่วยเหลือครอบครัวสังคมและประเทศชาติ จากนั้นองคมนตรีมอบรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีจำนวน เก้าสิบ คนและรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินแก่องค์กรจำนวน สี่สิบสาม องค์กรและบุคคลจำนวน สี่สิบเจ็ด คน โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทยและองค์กรเครือข่ายจัดงานขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนยกย่องและให้กำลังใจผู้ประกอบคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆทั้งสร้างแรงจูงใจแรงบันดาลใจในการร่วมกันตอบแทนคุณแผ่นดิน องคมนตรีติดตามโครงการสร้างแกนนำนักศึกษาราชภัฏวิศวกรสังคมแม่ไก่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลาง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีรับฟังสรุปการอบรมเชิงปฏิบัติการในโครงการสร้างแกนนำนักศึกษาราชภัฏวิศวกรสังคมแม่ไก่มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลางณมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะการเป็นวิศวกรสังคมสี่ประการได้แก่ทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทายทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นปราศจากข้อขัดแย้งและทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมเพื่อเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่ชุมชนท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลางเข้าร่วมโครงการทั้ง เจ็ด มหาวิทยาลัย อบรมตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลา สาม วัน จำนวน สองร้อยสิบสาม คน เพื่อฝึกใช้เครื่องมือพัฒนาตนเองและชุมชน รวมทั้งลงพื้นที่ฝึกประสบการณ์จริง เพื่อเน้นย้ำพลังของเครื่องมือวิศวกรสังคมที่ใช้ได้จริง ทั้งนี้เพื่อให้แกนนำวิศวกรสังคมเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านการบ่มเพาะสามารถนำความรู้และทักษะการเป็นวิศวกรสังคมสี่ประการไปดำเนินโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาท้องถิ่นที่สามารถแก้ไขปัญหาชุมชนท้องถิ่นและร่วมเป็นผู้ช่วยวิทยากรกระบวนการกลุ่มในการต่อยอดขยายผลสร้างเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นถัดไป เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของราชภัฏวิศวกรสังคมคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบเครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบสนามแม่เหล็กและปล่อยประจุไฟฟ้าไอออนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบเครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบสนามแม่เหล็กและปล่อยประจุไฟฟ้าไอออน โดยมหาวิทยาลัยมอบให้แก่มูลนิธิเพื่อนำไปใช้บรรเทาปัญหามลพิษทางอากาศในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบปัญหาฝุ่นละออง เป็นผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากทีมวิจัยอาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งมหาวิทยาลัยสนับสนุนให้คณาจารย์และนักศึกษาคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดลดต้นทุนใช้วัตถุดิบภายในประเทศ โดยร่วมกับโรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยในการออกแบบโครงสร้างติดตั้งและบำรุงรักษา เครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ตัวเครื่องมีความสูงประมาณ สี่ เมตรฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมยาวด้านละ สอง เมตรประกอบด้วยโมดูลชุดฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวน สาม โมดูลขนาดพื้นที่หวังผลประมาณ สิบห้า เมตรรอบตัวเครื่องหรือเท่ากับปริมาณอากาศประมาณ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีค่าไฟฟ้าเฉลี่ยชั่วโมงละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ อากาศจะถูกดูดทางด้านบนของตัวเครื่องผ่านเข้าชุดฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ได้อากาศบริสุทธิ์ซึ่งจะไหลออกด้านล่างของตัวเครื่องคล้ายเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ในระบบปิดแต่คณะนักวิจัยออกแบบให้สามารถใช้ในระบบเปิดได้อย่างมีประสิทธิภาพคำนึงถึงการนำไปใช้งานได้จริงประหยัดพลังงานมีค่าใช้จ่ายถูกสามารถขยายขนาดการใช้งานได้ตามขนาดพื้นที่ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยเชิญจากการดอกไม้พระราชทานแก่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษดาบุญราชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยเชิญจากการดอกไม้พระราชทานแก่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งพักรักษาอาการป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ณ ตึกมหิดลวรานุสรณ์ชั้นสองห้องหนึ่งโรงพยาบาลศิริราชยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ภริยาและบุตรสาวเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครมีอาการดีขึ้นมากปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า และเอาสายออกซิเจนออกแล้ว
แล้วก็ยังต้อง
เออหน้าสดใสนะ
พักฟื้น ออกกำลังเพื่อหัดเดิน
เหรอ
แล้วก็
เออเออเออ
ฟื้นฟูปอด
เหรอ
คาดว่าคง ประมาณไม่ต่ำกว่า คณะแพทย์บอกนะ
เหรอ
บอกคงอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ
แล้วแล้วเจ็บอะไรไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอะไรเลยฮะ
คงอยู่ประมาณอีกสองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะโอเคโอเค
แล้วก็จะไป work from home ที่
ที่บ้าน
สมุทรสาคร
ทั้งนี้แพทย์ตรวจพบว่านายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครและได้ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในเวลาต่อมา สำนักพระราชวังเปิดให้เข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สำนักพระราชวังขอแจ้งเปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปได้แก่พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ส่วนพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินเปิดให้เข้าชมวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพรวดีและคุณวราวิทย์ผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ